เจ๊ติ๊กมาไม่ได้ครับ ญาติมา ญาติมาอยู่
เดี๋ยวมาช่วยอุดหนุน ปีหน้าให้เขาประกวดสองแบบ ไม่ใช่สองแบบ ข้าวเหนียวมะม่วงเฉพาะฤดูกาลกับ
สืบสานอาหารท้องถิ่น โดยเฉพาะวันนี้มีการประชันข้าวเหนียวมะม่วงด้วย ซึ่งตอนนี้ข้าวเหนียวมะม่วงของเราเนี่ยกำลังเป็นกระแสที่โด่งดังไปทั่วโลกเลย9ร้านในวันนี้นะคะ จะมีการนำเสนอเมนูข้าวเหนียวมะม่วงต่อหน้าท่านคณะ
นะครับภายใต้การจัดงานนะครับแบบ New Normal นะครับในช่วงภาวะโควิดแบบนี้
คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ก็ยินดีอย่างยิ่งครับที่จังหวัดสิงห์บุรีเราได้มีการจัดงานชิงแชมป์เหนียวมะม่วงในครั้งนี้ ก็ถามว่า ข้าวเหนียวมะม่วงก็เป็นสิ่งที่ตอนนี้กำลังฮิตขึ้นชื่อนะครับสิ่งที่อยากจะให้พวกเราได้ร่วมกันก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับข้าวเหนียวมะม่วงก็คงจะมีทุกจังหวัดแต่ใครจะเป็นที่หนึ่งของจังหวัดสิงห์บุรีก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องติดตามแล้วก็ท่านกรรมการก็หนักใจเพราะเห็นคุยเมื่อกี้คุยกติกาไปแล้วว่าแต่กรรมการเนี่ยแต่ละร้านจะต้องทานให้หมดจานนะครับ เพื่อให้รู้ว่าแต่ละร้านรสชาติขนาดไหน นะครับเพราะฉะนั้นก็ กรรมการ
ชาตินะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติวันนี้ให้เกียรติมาเป็นคณะกรรมการในการตัดสินด้วยนะครับ
แต่คงในฝัน แสงจันทร์สดใส
เป็นความโชคดีของท่านผู้ว่านะครับที่สื่อมวลชนบางท่านนายกเหล่ากาชาดหมดเลยไม่เห็นนะครับว่าท่านผู้ว่าป้อน ข้าวเหนียวให้ชาวต่างชาตินะครับ
เตรียมตัวเชิญ
กลับไปนะครับไปเตรียมความพร้อมที่จะนำเสนอ present ผลิตภัณฑ์ข้าวเหนียวมูนและก็มะม่วงของเรานะครับ
และก่อนที่จะไปชม
คนนะครับจะมี2จานรออยู่แล้วนะครับตรงหน้าท่านเลยนะครับจานสีเขียวก่อนนะครับถ้าจานสีเขียวของท่านหมดถ้าหยิบจานสีขาวมาทานต่อได้ครับเพราะในแต่ละจานเราได้ชั่งน้ำหนักไว้แล้วนะครับ และไม่ต้องหวังดีไปกินของคนข้างๆนะครับเดี๋ยวเราแพ้เลยนะครับ
ข้อแม้นะครับต้องซดน้ำกะทิให้หมดด้วยนะครับ
ถ้าไม่ถนัดช้อนใช้มือได้เลยนะครับ เตรียมไว้เลยครับเตรียมแซะไว้เลยครับ
ผมบอกเริ่มเมื่อไหร่ทุกคนซัดเลยครับ ตอนนี้ท่านผู้ว่าลุ้นเกรงแทนแล้ว นะ กองเชียร์พร้อมไหมครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ ขอเสียงเชียร์จาก MG หน่อยแล้ว อันนี้คนสวยไม่ส่ง
ชินบุตรครับชินบุตร
และท่านสุดท้ายครับจากไหนเอ่ยจาก ท็อปพลาซ่าสิงห์บุรี เหลือเวลาอีก5 4 3 2 1เริ่มเอาละครับเอาละโอ้ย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 จับไปจับไป5 นาที5 นาที ชินบุตรชินบุตรชินบุตรว่ายังไงชินบุตรชินบุตรสื่อมวลชนสื่อมวลชนขอไปน้อง MG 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 ว่ายังไงโอ้โห โอ้โห ท็อป ซัดกะทิ ท็อปซัดกะทิ ซัดไปเร็วซัดไปอย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุด กองเชียร์กองเชียร์ โอ้โห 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 กองเชียร์กองเชียร์ กินข้าวไปกินข้าวไปกินข้าวไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุด โอ้โหช่วยช่วย นี่ติดคอสักที รถกะทิรถเข้าไปรถเข้าไป เอาสื่อมวลชนขอเสียงหน่อยแล้ว
ช่วยดูเวลานะครับเหลือกี่นาทีครับ
3 นาที
3 นาทีนะครับ
3 นาที 3 นาที รถเข้าไปรถเข้าไป รถเข้าไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องพี่น้องมายังไงพี่น้อง พี่น้องพี่น้องอย่ายอม
กินน้ำกะทิด้วย น้ำกะทิหนึ่งถ้วยน้ำกะทิหนึ่งถ้วย
ซดเข้าไปซดกะทิซดกะทิ ท็อปทำท่าไม่ไหวแล้วท็อป ท็อปส่งกำลังใจเลย ขอเสียงสาวๆท็อปไปเลย ไม่ได้ยินเลยดังอีก MG ว่ายังไงส่งเสียงเชียร์หน่อย โอ้ยชินบุตรจะหมดแล้วขอเสียงเชียร์ชินบุตรไปแล้ว สื่อมวลชนยอมไม่ยอมสื่อมวลชนยอมไม่ยอมโอ้โหโอ้โห ขอเสียงเชียร์หน่อยแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยครับช่วยกันไม่หยุดเลยอีก3 นาที อีก3 นาที อีก1 นาทีสุดท้ายครับ
เอาเวลาครับเหลือ1 นาทีสุดท้ายนะครับเอาเวลาเลยสื่อมวลชนพร้อมไหม
นาทีสุดท้าย 5 4 3 2 1วางช้อนวางช้อน ขอกิโลด้านบนเวทีด้วยครับขอกิโลครับ เหลือเท่าไหร่ครับขอกิโลครับเจ้าหน้าที่ครับ
พร้อมไหมครับ
ใครพร้อม อ่ะ
เราอยู่ใน
สิงห์บุรีร่วมตรวจสอบข้าวเหนียวครับ
เจ้าหน้าที่ของเรานี้ครับ
ขอ
ตามตาช่างมาเลยครับ
ขอทางครับพี่ชาน เรียนเชิญเจ้าที่สำนักงานพาณิชย์ครับ อันนี้ของ ชินบุตรนะฮะ
คุณชานนท์ศรีสวัสดิ์
ตอนนี้สื่อมวลชนกับ MG สูสีครับ นะฮะโดยสื่อมวลชน
จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ใช่ไหม สื่อมวลชนจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ผู้เข้าแข่งขันคือคุณเอกชัยศรีสุขนะครับ
ณโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณแม่ธรณีธนาคมานุสรณ์นะครับ มอบเงินรางวัลสนับสนุน 1,000 บาทครับให้กับแชมป์ครับเรียนเชิญครับ คุณสมควรชัยบุรินทร์ครับ1 ลัง
อยู่หน้าเวที
นายกสมควรครับนายกสมควร โชว์ดีไหมครับ แกะโชว์เลยนี่ลุ้นไม่คืออะไร นะคุณแม่รัฐมนตรีลุ้นใหญ่เลยครับ เฮ้ย
อภินันทนาการจาก
โรงงานกระดาษจังหวัดสิงห์บุรี และน้ำตาลทราย5 กิโลครับจากโรงงานน้ำตาลจังหวัดสิงห์บุรีครับเชิญเลยครับ
ตัวนะครับเดี๋ยวเชิญทีมงานของ MGT Auto สิงห์บุรีนะครับ
แล้วข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย ผมก็ขอขอบคุณครับที่ สมาคมท่องเที่ยวและการกีฬาได้ไปชิม โดยบังเอิญนะครับเพราะว่าทางเราไม่ได้ทำขาย ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยนะฮะทางสวนลุงตีนะครับทำด้วยใจ ใส่ใจทุกเม็ด ผลิตจากธรรมชาติที่ในสวนที่เราปลูกเองครับแม้กระทั่งดอกอัญชัน ใบเตย แต่มะม่วงของเรายังไม่โตพอนะครับผมก็เลยสนับสนุนชุมชนบริเวณแถวบ้านหม้อ
นะครับกับการจัดตลาดและได้นำเสนอนะครับ
ร้านก็จะขายเป็นสินค้าเป็นปลาช่อนแดดเดียวค่ะพอดีช่วงนี้คุณแม่มาเที่ยวค่ะแม่อยู่อุตรดิตถ์นะคะแล้วก็ทีนี้คุณแม่นำข้าวเหนียวค่ะเป็นข้าวเหนียวพิเศษค่ะชื่อว่าข้าวเหนียวไรเบอรี่ค่ะจะมีเป็นสีดำแล้วก็เอกลักษณ์ก็คือจะหอมนุ่มค่ะ แล้วก็มีวิตามินนะคะอย่างอื่นเยอะแยะเลยค่ะ
แนะนำนะคะดิฉันนางสาววริษาศรีผู้ชงนะคะเป็นตัวแทนของร้านแม่สมหวัง ซึ่งเราได้ สืบทอดกันมา50 กว่าปี วันนี้ อยากจะให้ท่านคณะกรรมการได้รู้จักข้าวเหนียวมูนที่มีมายาวนานแต่คนจังหวัดสิงห์ไม่รู้จัก เราอยู่ท่าน้ำเก่าค่ะอยู่ตลาดเก่า สี่แยกเทศบาลฝั่งโรงเรียนสิงห์บุรีนะคะ หรือเรียกว่าบ้านเสาสูงนั่นเองทุกท่านอาจจะไม่รู้จัก อยากจะให้แนะนำให้ทุกท่านนะคะสังเกตข้าวเหนียวมูนที่มี ลักษณะของข้าวเหนียวมูนที่แท้จริง คือเม็ดต้องสวยไม่เละ ความเงา ขึ้นเงาไม่หวานจนเลี่ยนไม่เค็มจนมากไป กำลังพอดีขอแนะนำให้ลองทานจานนี้นะคะสนุนคนในชุมชนเท่านั้นเราไม่ทำเป็นธุรกิจเราทำเป็นเพื่อสืบทอดนะคะข้าวเหนียวมูนที่แท้จริงขอแนะนำท่านนะคะอันนี้
ท่านรัฐมนตรีโทรบอก
ท่านรัฐมนตรีมารับครับไปตรวจเลือด นะฮะนี่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดนี่ตอนนี้
แล้วก็ข้าวเหนียวของเรา
ปกติเชฟร้านที่5ครับเรียนเชิญครับ
ไปไหนมาข้าวกินปลาหรือยังเราก็เลยคิดว่ามีอาหารการกินตั้งแต่ข้าวแล้วก็มีขนมก็คือข้าวเหนียวหน้าปลาช่อนใช่ไหมคะและทีนี้กลายเป็นข้าวเหนียวหน้ามะม่วงดังเราก็สืบทอดมาจากแม่ครัวหัวป่า
ข้าพเจ้านะคะจะขายอยู่ประจำที่ตลาด
ก็ยังไม่ได้อะไรสักชิ้นหนึ่ง ผมเป็นเพื่อนกับเบียร์ครับ จำได้หมดครับแต่บางร้านนะครับขอต้อนรับนะครับจากร้านอริยะเบเกอรี่นะครับ แล้วก็ ร้าน
ขนมก็ทำไม่เป็น ก็ยังว่าอยู่ว่าให้คนเลี้ยงจระเข้หมดของสิง อร่อยหมดเลยค่ะ ก็ค่อนข้างหนักใจค่ะ
1,565 ได้แก่ หมายเลข4สุมาลี อินบุรี เรียนเชิญครับผมเรียนเชิญครับ
สมคำร่ำลือที่ผมโปรโมทไปนะครับว่าอินบุรีของดีนี่ฮะ ไม่ใช่ เป็นไงครับจากผลรางวัล 98 คะแนนนะครับโดนหักไปแค่2คะแนนเท่านั้นนะครับ ผ่านการตัดสินการคิดคะแนนจากผู้คณะกรรมการถึง 16 ท่านเลย
ประกาศนียบัตรได้ด้วยนะครับทุกร้านครับ5 ดาวครับ เรียนเชิญพี่สุมาลียืนรอด้านขวามือของเวทีเลยนะครับ
ขอเรียนเชิญร้านไข่มุกขนมหวานถนนท่านเรียนประชาสัมพันธ์งานในครั้งนี้ของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ไปหรือยังครับอีซูซูเซล